ต้นทานตะวันที่ปลูกไว้ได้เดือนกว่าก็ใหญ่แล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกมื้อ
ต้นทานตะวันก็ใหญ่ไวไวจ้าพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งใกล้ๆจ้าใบก็ใหญ่ต้นก็สูงแล้ว ความสูงของต้นทานตะวันก็เกือบถึงเอวแก้มบุ๋มแล้วจ้า อากาศในเช้ามื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส ลมโกรกเย็นสบายจ้า แต่แดดร้อนแฮงจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นท้องฟ้าแบบนี้บรรยากาศแบบนี้อุณหภูมิประมาณ สามสิบสอง องศาเด้อจ้า
ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกมื้อ จะว่าตกวันเว้นวันก็ว่าได้จ้า มึงติละจ้าพ่อแม่พี่น้องลมบักแฮงหนึ่งจ้า ลมก็มาแดดก็แรงเอามันคักๆโลด เช้ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานตามปกติ ภารกิจที่สองต่อจากรดน้ำต้นไม้ก็คือเอาน้ำมาเติมตุ่มให้เต็มจ้าถึงน้ำในตุ่มบ่ลดแก้มบุ๋มก็เอามาเติมทุกเช้าเด้อจ้า
ถึง
เติมให้มันล้นไว้เลย เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้า ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ ทำไปเพื่อความสบายใจอะไรที่ดีก็ทำเสริมกันไปเนาะจ้า
ในทุกๆเช้าหลังจากที่เปิดร้านแล้ว สิ่งแรกที่จะต้องเฮ็ดก็คือ ต้องออกไปเช็คบริเวณรอบนอกร้าน เช็คความเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด สามสิบ นาที แล้วก็อีก สามสิบ นาทีก็คือถอนหญ้าจ้ารวมเวลาก็เป็นหนึ่งชั่วโมงพอดีในการทำความสะอาดบริเวณรอบนอกร้านจ้า
รวม ต่อมาก็เข้ามาทำความสะอาดภายในร้าน ปัดกวาดเช็ดถู เช็ดเช็ดถูถูถูจนว่าเหลี่ยมพู้นละ ประตูหน้าต่างก็ต้องถูให้ครบทุกช่องทุกบาน อีกจักหน่อยก็สิได้ขึ้นไปถูฮอดหลังคาพู้นละเมืองทรง จั่งว่าล่ะจ้า นายจ้างแก้มบุ๋มเพิ่นก็เป็นคนเข้มงวด นายจ้างคนอื่นแก้มบุ๋มบ่ฮู้เด้อจ้า แต่ว่านายจ้างแก้มบุ๋มเป็นคนญี่ปุ่นที่เข้มงวดทุกกระเบียดนิ้วเลยจ้า อากาศก็ร้อนแล้วพัดลมก็แดวออกมาใช้แล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ช้างไทยอยู่หม้องใดก็งามเนาะ แก้มบุ๋มมักมักช้างตัวนี้จ้า ผ้าซักตั้งแต่เมื่อคืนก็แห้งบ่ทันเด้อจ้า ก็เลยได้เอามาตากอยู่ร้านต่อ ก็เปิดแอร์ใส่แบบนี้เลยจ้า มันจั่งแห้งไว นี่ก็เป็นแนววัดไข้สำหรับตรวจลูกค้าก่อนเข้ามาในร้านจ้า ถ้าลูกค้ามีอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปไม่ให้เข้ามาในร้านแล้วก็ไม่นวดให้นะคะ พากย์เสียงบ่ทันภาพมาก่อนแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงหลังเลิกงานเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นักเรียนม.ต้นเพิ่นก็มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเพื่อไปเฮ็ดเป็นรายงานส่งคุณครู พากันขี่จักรยานอ้อมถ่ายรูปอยู่จ้า บรรยากาศก็ดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาหกโมงแลงเด้อจ้า ดวงตะวันสวยมากเลยทุกคน เลิกงานแล้วแก้มบุ๋มก็ฟ้าวขี่จักรยานกลับบ้านจ้า เป็นหยังคือฟ้าวกลับบ้านวะติ เนื่องจากมื้อนี้โยชิคุงเฮ็ดงานเข้ากะตอนกลางคืน แก้มบุ๋มจะต้องฟ้าวไปเตรียมห่อข้าวให้เพิ่นจ้า
มาฮอดบ้านแล้วก็บ่รีรอ
อันดับ
แรกก็ตักข้าวใส่กล่อง
เส้นดำๆที่ใส่บนข้าวขาวเป็นสาหร่ายทะเลปรุงรสเด้อจ้า
รสชาติอร่อยกลมกล่อมมาก คนญี่ปุ่นจะชอบเอามาคลุกข้าวกินจ้า ตอกไข่สองฟองโรยเกลือนิดหน่อยใส่ซอสลงไป
แล้วตีไข่ให้แตกจ้า เมนูนี้บ่ต้องเดาจ้า นั่นก็คือเจียวไข่นั่นเอง คนญี่ปุ่นจะกินไข่เจียวที่หน้าตาบ่คือบ้านเฮา ถึงรสชาติจะเหมือนกันก็ตาม เพิ่นก็จะให้เฮ็ดเป็นไข่ม้วนๆแบบนี้จ้า หลังจากนั้นก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็มาจัดใส่กล่องอย่างนี้เลยเฮ็ดเป็นคำๆจั่งซี้ล่ะจ้า มีความพิถีพิถันและใส่ใจลงไปด้วยจ้า ใส่บ๊วยดองลงไปนำสองหน่วย จะบอกว่ารสชาติเปรี้ยวเค็มของบ๊วยดองกินกับข้าวนี่แซ่บเข้ากันอีหลีจ้า ห่อข้าวมื้อนี้ก็มีผัดผักใส่หมูกับไข่เจียว ไข่เจียวแก้มบุ๋มเป็นคนเฮ็ด ส่วนผัดหมูโยชิคุงเป็นคนเฮ็ดเองจ้า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโยชิคุงก่อนแก้วก่อนค่ำก็ได้เวลาเดินทางออกไปเฮ็ดงาน
บ๊ายบาย
มวยไทยก็มาเห็นแล้วก็เป็นตาอยากหัวอยากหัว เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปต่อสู้กับงานคืนนี้ แก้มบุ๋มก็ให้กำลังใจส่งขึ้นรถเรียบร้อย แล้วก็ฮ้องบอกอีกเด้ว่า มื้ออื่นเลิกงานแล้วก็ฟ้าวกลับบ้านเด้อ ท่าอยู่บ้านเด้อจ้า หมั่นเติมใจให้กันตลอดเวลา กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากคนในครอบครัวนี่ล่ะจ้า ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย